และนี่คือบุฟเฟ่ขาหมูน้ำแดงที่ไปเจอมาบุฟเฟ่ขาหมูร้านนี้บอกเลยว่าโคตรกินได้แบบไม่อั้นตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านทั้งหมดที่เห็นอยู่ตอนแค่เจ็ดสิบเก้าเท่านั้นเองครับอยากจะกินเนื้อหนังไส้หรือคากินี่คือสั่งได้ร้านนี้นะครับผมไปเจอมาอยู่แถวๆบางแวกนิดนึงก็พุทธมณฑลสายหนึ่งกฎเหล็กข้อเดียวเลยจริงๆสั่งอะไรมาแค่กินให้หมดเท่านั้นพออย่างแรกนะครับเขาจะให้เราตักข้าวใครไม่กินข้าวกินขาหมูอย่างเดียวก็จากนั้นนะครับเราจะสามารถสั่งได้เลยจะเอาเนื้อส่วนไหนเนื้อล้วนหนังล้วนอะไรก็ว่าใครที่ชอบกินไส้หมูเนี่ยมีเหมือนกันไส้เยอะไส้น้อยอะไรก็สั่งได้หมดเลยครับหรือใครที่ชอบกินคากิเนี่ยสั่งข้างนอกนี่คือเจ็ดสิบแล้วนะแค่ไม่ถึงสิบบาทได้บุฟเฟ่น้ำราดของร้านนี้คือตักทั้งหม้อยังได้อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของขาหมูบุฟเฟ่ที่เขาทำมาให้นะเนื้อหนังแน่นๆแบบฟูๆไปสองคนจัดไปเลยสามชามเดี๋ยวจะไม่คือร้านเนี้ยอย่างที่บอกมันจะได้ทุกส่วนเลยครับคือสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะแบบไม่เอาหนังเอาหนังอะไรก็ว่าไปไส้หมูล้วนอย่างเดียวก็ได้ถึงปุ๊บบอกเลยเอาทั้งขาเลยก็ได้เหมือนกันพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นเจ้าของร้านบอกมีคนเคยทำมาแล้วปกติผมเป็นคนที่กินขาหมูไม่กินหนังเลยผมลองกินร้านนี้โอ้โหละลายในปากเลยครับอันนี้ไม่ได้พูดอวยเลยไม่ได้พูดเวอร์ปกติผมจะไม่กินหนังหมูอยู่แล้วร้านนี้นี่คือแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับทุกคนน้ำของเขานะครับมันจะออกติดหวานนิดแต่คือไม่ได้หวานเกินไปจะบอกว่าตัวไส้ร้านนี้อย่างอร่อยเลยครับผมกับเพื่อนนี่วิ่งเติมกันคนละสามรอบเผลอแป๊บเดียวไปขออีกแล้วเผลอแป๊บเดียวไปขอการที่เราไปขอหลายๆรอบพนักงานที่ร้านนี่คือไม่ฟึดฟัดนะครับผมก็เลยบอกขอไส้แน่นๆล้วนๆเลยครับสรุปให้แล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้โคตรผมไม่รู้ว่าเขาเอากำไรจากไหนนะเจ็ดสิบเก้าก็ลองไปกินกันนะครับร้านชื่อว่าเฮียเก้าบุฟเฟ่ขาหมูน้ำแดงส่วนพี่ไปกินต่อไม่รอแล้วจ้า
มา คุ้ม พอปิด แค่นี้ ทุกคน หมด อีก กด สั่ง พอ หรือก่อนนะ ได้ ว่านะ ไป นะ ทุกคน เพิ่มอีก แล้ว ได้ นะครับ เลย คุ้ม ทุกคน หรือจะไปนะ มานะ ไอ้นี่ นะ ปกติ นะ ทุกคน คือ แต่ จน นึง แต่นะ ทุกคน รอบ ขอ เนี่ย ผมคน พี่ คุ้มเลย เก้าเนี่ย แดง